Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
ก็ผมก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยนะครับคลิปนี้อยู่รายการ God Gamer สี่สำหรับคืนนี้นะครับนะก็นะครับทุกคนอยากถามกันมากนักใช่ไหมนะครับสำหรับเสื้อ ASUS นะครับที่ อาร์ ยู โอ เค ใส่นะครับนะก็ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ่อเสื้อ ASUS เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลือกไปทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับมีเอ่อด้านสิ่งขั้นสูงมาใหม่นะครับเป็นระดับ Fire Pass หรือว่า Elite Pass ตรงนี้เลย Fire Pass ก็คือของฟรีนะครับ Elite Pass คือของเติมนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแอนิเมชันของอันนี้เนาะ อืมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเป็นด้าน Elite Pass นะครับนะสำหรับของอันนี้นะครับเลื่อนขั้นเนาะก็จะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับนะก็นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ สี่ร้อยห้าสิบนะเพราะว่าเออมีงบอยู่ สี่ร้อยห้าสิบห้า เพชรก็จะซื้อ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับปึ๊บ อ่ะสุดยอดไปเลยเนี่ยครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่แลกไปเลยมากับความแรงสายแรงนะกับความแรง ประมาณนี้เลยนะคนดูนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อืมสายแร่เลยเดียวเชียว อันนี้เป็นกล่องนี่เห็นไหมคนดูมันจะเป็นกล่องของไอ้นั่นน่ะที่เป็นเอ่อผมเคยรีวิว Elite Pass ไปอยู่นะครับอันนี้เนาะ ก็จะเป็นเหมือนที่ผมรีวิวไปตอนนั้นเลยนะครับนี่เหมือนเปียบนะครับ อ่าแล้วก็นะครับสำหรับเสื้อ ASUS นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกิจกรรมกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับกิจกรรมนะครับโมโคตอนเคลลี่ฮาโลวีนนะครับเคซี่ฮาโลวีนก็จะเป็นกิจกรรมในรูปแบบของการสายเติมนะครับในรูปแบบประมาณนี้เลยเนี่ยคนดูเนาะนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับนะก็ หมุนในราคาไปเรื่อยๆนะครับเก้าเพชรยี่สิบเก้าเพชรสี่เก้าเก้า สองเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าอะไรประมาณนี้ก็เออประมาณนี้กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของสายเติมแลกเปลี่ยนหลอกหรือเลี้ยงนะครับเป็นกิจกรรมสำหรับกิจกรรม Trick or Treat นะครับนะเป็นหวีดหลอนคืนฮาโลวีนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ที่ผมก็จะเก็บเอ่อเป็นหน้าโทเค็นอันนี้ก็คือหมดวันที่เจ็ดใช่ไหมนะครับก็เหลือเวลาอีกหกวันก็น่าจะทันนะครับผมจะแลกเป็นด้านกระทะนะครับกระทะของฮาโลวีนนะครับน่าจะแลนะอนาคตนะครับ อันนี้ปลุกเขียนเอ้ยปลุกเขียนนะครับแมตช์ระลึกนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ก็คือมันยังไม่ออกรูปแบบมานะครับ เอ่ออัพปืนนะครับอันนี้สามารถ login รับปืนได้ทุกวันนะครับจนถึงวันที่สองนะครับในวันพรุ่งนี้เท่านั้น ช่วงบัลลังก์ Booyah นะครับกิจกรรม login แล้วก็เล่นเอ่อชนะให้ครบสามตารับเลยทั้งหมดสามสิบอัน Booyah Commander นะครับก็เป็นส่วนด้านนี้หาได้จากใน map เนาะก็เล่นจบก็คือเราจะได้มาแล้วก็สามารถแลกได้ตาละสังหารหรือว่าคูปองแลกเป็นปืนแล้วก็หมวกเอ่อ Booyah Commander นะครับประมาณนี้ อ่าก็เราเป็นประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆในนี้ก็จะเป็นของ เอ เค Dragon นะครับ Diamond Royale และกูเอ่อ Go Royale แล้วก็เป็นเอ่อ ยู เอ็ม พี นะครับอันนี้เป็นของคูปอง Diamond Royale แล้วก็ Evo Rotation นะครับประมาณนี้แล้วก็เอ่อร้านค้าร้านค้ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันหน่อยร้านค้า นี่ร้านค้าไม่มีนะครับ โอเคร้านค้าไม่มีก็เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับร้านค้าไม่มีก็กิจกรรมนะครับที่ผมจะมารีวิวในคลิปในวันนี้ถามว่า ASUS มาเมื่อไหร่คลิปนี้จะบอกนะครับว่ามาเมื่อไหร่เนาะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะสำหรับ ASUS แต่ที่รู้เนี่ยคือใกล้มาเลยเพราะว่ากิจกรรมนะครับผมเห็น จี เอ็ม หรือว่าแอดมินเนี่ยลงมาเรื่อยๆเลยสำหรับสกาไททันนะที่ผมถืออยู่แล้วก็มีร้านค้าโมโคนะครับนะ เอ เค นะก้อนนะครับดาคูเนี้ยเป็นของหมากาบความแรสายแรงหมากาบความแรงมีท่าทางหากาบความแรด้วยเนาะก็ หมดไปเยอะนะครับสำหรับไอกิจกรรมเออเขาเรียกว่าเป็น ไอร้านค้าอันนี้นะครับไหนไหนวะมันอยู่ตรง มันอยู่ในไหนเอ่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับอาวุธเนาะก็จะเป็นสำหรับอาวุธของสกินปืนของ นี่อันนี้นะครับ เอ เค นี้ก็คือผมได้ไปแล้วไงก็คือมันไม่ขึ้นให้เป็นบูฟรามดาครูนะครับประมาณนี้นะครับนะก็ จะถามว่านะครับนะทำไมมันเอากลับมาพร้อมเลยนะครับนะสามอันนะครับอันนี้ก็คือใช้เยอะเพชรมากใช้เอ้ยใช้ใช้เพชรเยอะมากนะครับสำหรับอันนี้ก็คืออย่างต่ำๆเนี่ยถ้าเราจะอัพหมดเลยนะก็อย่างต่ำหมื่นสี่ถึงหมื่นหกนะก็เป็นกิจกรรมที่เกลือพอสมควรเลยนะครับนะสำหรับกิจกรรมของบูฟราดาครูนะครับเป็นกิจกรรมของปืนนี้นะครับนะเป็นปืนดากอนนะครับของแท้สายแร่นะครับประมาณนี้แล้วก็นะครับเป็นส่วนด้านเออสกาอาร์กติกท่านหมดไปประมาณอย่างต่ำนะอย่างต่ำก็คือ ห้าพัน เพชรนะครับถึงเออประมาณ หกพัน เพชร หรือไม่แน่ก็หมื่นนะครับนะสำหรับสกาไททันนะครับแล้วก็ไม่แน่เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยคืออาจจะมีคาบุกิเข้ามานะครับผมเห็นเออเซิร์ฟนอกเนี่ยเขามีกันเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับสำหรับ ซี โฟน นะครับ Mac Pro นะครับเป็นเอ่อส่วนด้านมือถือที่สมัยก่อนเนี่ยคือถ้าเราซื้อเนี่ยเป็นส่วนด้านเอ่อมือถือ ซี โฟน Mac Pro เนี่ยเราก็จะได้แบบเป็นส่วนด้านเอ่อส่วนลดห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็เป็นเอ่อใช้ส่วนลดเป็นโค้ด ASUS Max ได้นะครับแล้วก็จะรับเสื้อฟรีเป็นแจ็คเก็ตเกมของ Free Fire สามารถได้เหลือไอเทมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับเป็นส่วนด้านไอเทมนี้ก็จะเป็นเอ่อเสื้อ ASUS นะครับนะเป็นประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าท่านเบนซ์ใส่อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงสำหรับเสื้อ ASUS ที่ทุกคนถามหานะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านเบนอยู่ไหนเอ่ย มากับความแรสายแรนะกับความแร เฮ้ยอยู่ไหนเอ่ยท่านเบน หาไม่เจอเดี๋ยวต้องดูตรงนี้สายแร มันต้องเจอเฮ้ยไม่ได้นะ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณแบบที่ผมขึ้นภาพให้นะครับอ่าถ้าหาไม่เจอเนาะ โอเคนะครับ เจอหรือเปล่าเฮ้ยไม่เจอสักที ไม่เจอนะครับสรุปคือไม่เจอนะก็จะอยู่ในรูปแบบเนี่ยผมเล่นกับท่านเบนซ์เนี่ยก็ผมยิงไปห้าตัวนะครับห้าหัวเนาะท่านเบนซ์ชนะผมไม่นะท่านผู้ชม แพ้ดิแม่งตึงตึงมหากาพย์ความตึงเลย ปัญหาไม่เจอครับเอาง่ายๆก็คือเป็นเสื้อ ASUS นะครับผมขึ้นภาพให้เนาะก็จะเป็นเสื้อด้านอันนั้นนะครับ ซี โฟน Max Pro นะครับนะก็เป็นมือถือที่แบตอึดนะครับนะสำหรับสายเกมเมอร์เลยนะครับสมัยก่อนเนาะตอนนี้ก็พวก iPhone นะครับนะเป็นแบบ พวกต่างๆเนาะก็เป็นแบบเออ อาร์ โอ จี Phone อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นแบบของแรงๆ ASUS เนาะก็จะประมาณนี้และก็นะครับนะสำหรับเสื้อ ASUS เนี่ยถามว่ากลับมานานไหมผมว่าน่าจะกลับมาไม่นานนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเตรียมเงินรอไว้เลยนะครับสำหรับเสื้อ ASUS มหากาพย์ความแรงสายแรงมหากาพย์ความแรง นะครับแล้วก็สำหรับนักแข่ง Free Fire X ASUS นะครับจะลุ้นรับสามารถลุ้นรับเสื้อ ASUS ได้และก็เอ่อเป็นด้านของรางวัลนะครับนะเป็นด้านมือถือ ซี โฟน Max Pro ได้นะครับแล้วก็เสื้อมหากาพย์ความแรงของเวลเจ็ดสิบเสื้อทหารของผู้หญิงเนาะประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะหมดข้อสงสัยแล้วนะครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะก็สำหรับใครนะครับที่รู้ว่ากลับมาเมื่อไหร่แบบแน่ชัดก็ เออสามารถคอมเมนต์เอ่อได้นะครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็เอ่อสำหรับเอ่อเสื้อ ASUS เนี่ยก็จะเป็นเสื้อที่มหากาพย์ความแรงแล้วก็เสื้อ ASUS ตอนนี้ก็คือขายในราคาประมาณหมื่นบาทนะครับหรือว่า เจ็ดพัน บาทเนาะก็เสื้อหนึ่งเสื้อนะ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับก็คนดูคิดว่าไงก็ แพงจัดนะครับก็คือน่าจะแรจัดเลยนะครับไม่แน่ก็ไม่เอามาด้วยสำหรับเสื้อ ASUS นะครับก็คลิปนี้ก็หมดข้อสงสัยแล้วนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงนี้นะครับบ๊ายบายครับผม